ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมาเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับอาจารย์ก็ได้ส่งมาให้แล้วนะครับ ครับเมื่อวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 66 นะครับ ลาวพัฒนาออก 203 910 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 39 นะครับเนาะ กับของอาจารย์เซียนคนริมทาง ก็หลุดคือกันนี่พี่น้อง อาจารย์ให้มาบ่หลายหางเนาะครับเนาะ เซียนคนเนี่ยบนอันล่างวิ่งรูด0กับ1มานำกันนะครับ0กับ1นะครับ ครับส่วนบนอาจารย์ใน6กับ7ก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ เอาก็ธรรมดาเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันจันทร์นี่ครับเตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับ ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับเนาะ บนวิ่งรูด 0 กับ 1 นะครับ 05 06 15 16 กันพอเตรียมจะไว้ในกระตุกกันนะครับเด้อ กัน 07 07 17นะครับโอ้มาต่อกันเนี่ยก็เลี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือตัวกันนะครับเด้อนี่ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นให้เด้อครับเด้อมัน เบิ่งก่อน ครับบ่ได้เน้นให้เนาะครับเนาะเลขบ่หลายหาง นะครับ ก็05 06 07เท่านั้นละ15 16 17ก็เป็นเลข6หางเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนล่างนะครับ ครับล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูด4กับ5นะครับ 42 43 52 53 ตัวกัน 62 63นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนา 27/11/66 ครับ บนวิ่ง 0 กับ 1 นะครับ จับคู่ 05 06 15 16 กัน 07 17 นะครับ ส่วนล่างวิ่ง 4 กับ 5 ครับ 42 43 52 53 กัน 62 63 ครับ คนริมทางนะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาปังๆในเด้องวดนี้นะครับเนาะแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อ FC จะได้สุขๆมันๆกัน ครับที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำนะครับบ่ว่าจะเป็นตัว กันนำก็ได้เนาะครับเนาะทั้งตัวกันก็เป็นเลข6หางนะครับก็ถือว่าบ่หลาย นะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม